กระต่ายวิลลี่นะคะ
วันนี้หนูๆมาทำอะไรคะ
หนู มาเล่นเสกันนะคะ
วิ่งแข่งกันนะคะ เอาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะไปแล้ว
โอ้ยกลับมาแล้ว แล้วมาอีกอีกเร็ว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 ตาย โอ้ย เอาไปเอาไหมเอาไหมไป หนึ่งสองสามโอ้ตาย เอาไปอีกอีกกลับมาไปอีก ไปพุ่น พุ่นน้องอิงไปแล้วพุ่น ไปแม่หนึ่งเข้าที่ระวังไปเร็วๆเอาหนึ่งเข้าที่ระวังไปวิ่งแรง เอ้ยไปขี่โกง ไปเอาไหมเอาไหมเริ่มไหม เข้าที่ระวังไปเร็วๆ
เฮ็ดแมน แมนคือฟ้า
เอาเร็วๆ เข้าที่ระวัง ไปเล่น เล่นอิงเล่น ปล่อยน้องปล่อยน้องน้ำขิงอะ ปล่อยน้อง ลูกอิงเล่นเล่นอิงเล่น พี่ขิงแพ้ เอาอิงเล่น
ดูแม่
ไปเถอะไป เอาฝากกดไลค์หน่อย
กดไลค์กดแชร์กดไฟให้ชื่อด้วยค่ะขอเชื่อบ๊ายบาย